เครือเบทาโกรจัดทัพสุดยอดนักกอล์ฟไทย ดึงโปรดัง อาร์ม กิรเดช อภิบาลรัตน์ร่วมทีม Global Brand Ambassador ตั้งเป้าหมายพิชิตวงสวิงทั่วโลกค่ะ เครือเบทาโกรเดินหน้าสนับสนุนโปรกอล์ฟคุณภาพ แต่งตั้งโปรอาร์ม กิรเดช อภิบาลรัตน์ร่วมทีม Global Brand Ambassador นำโดยโปรช้างธงชัยใจดี และสองสาวพี่น้อง โปรเม โปรขออภัยค่ะ โปรโม โมริยา และโปรเม เอริยา จุธานุการ เตรียมฝึกฝนและแข่งขันระดับโลก เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬากอล์ฟ นายวิสิทธ แต้ไพศิษฐพงศ์กรรมการผู้จัดการใหญ่เครือเบทาโกรเปิดเผยว่าหลังจากการเปิดตัว Global Brand Ambassador ครั้งแรกเมื่อ 7 ปีที่แล้วทำให้เครือเบทาโกรเป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ประกอบการและผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศอย่างมากขึ้นสำหรับก้าวต่อไปของเบทาโกรสู่ตลาดสากลอย่างมั่นคงและรักษาไว้ซึ่งคุณภาพจึงสานต่อแนวคิด Global Brand Ambassador เพื่อสะท้อนความเป็นตัวตนของเบทาโกรอย่างเป็นรูปธรรมได้แก่ความเป็นผู้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความเป็นมืออาชีพมีเป้าหมายและให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ